นะครับเราจะทำงานร่วมกันรับใช้พ่อแม่พี่น้องราคายางราคาข้าวนะครับและที่สำคัญที่สุดก็คือคนละครึ่งเอาไว้ อ่าคนละครึ่งมึงเดือนมาถึงมือพ่อแม่พี่น้องเปิดบัญชีไว้กันแล้วกันเร่งเครื่องเต็มที่ตอนนี้เราก็ทำเตรียมไว้หมดแล้ว
รัฐบาลชุดใหม่นะคะที่ได้รับกระแสตอบรับที่ค่อนข้างดีก็คือโครงการคนละครึ่งนะคะภายใต้การงานนำของนายกรัฐมนตรีนายอนุทินชาญวีรกูลก็ย้ำเลยนะคะว่าภายในหนึ่งเดือนนี้ได้ใช้คนละครึ่งแน่นอนนะคะแล้วก็คาดว่าจะเปิดให้ลงทะเบียนหนึ่งตุลาคมนี้ค่ะ คนละครึ่งก็ถือว่าเป็นโครงการเดิมนะคะที่เคยใช้แล้วก็ประสบความสำเร็จเป็นอย่างมากในสมัยที่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเป็นนายกรัฐมนตรีซึ่งรัฐบาลของคุณอนุทินก็เตรียมนำกลับมาปัดฝุ่นเพื่อใช้กระตุ้นเศรษฐกิจในระยะเร่งด่วนอีกครั้งค่ะแต่อาจจะมีการปรับเงื่อนไขการลงทะเบียนและสิทธิ์ในการใช้จ่ายเน้นสร้างแรงจูงใจให้ประชาชนเข้าสู่ระบบภาษีแต่ยังคงสิทธิ์เดิมสำหรับประชาชนทั่วไปและผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐค่ะ ทั้งนี้ยังมีคำถามที่ได้รับความสนใจเป็นอย่างมากก็คือคนละครึ่งจะได้เริ่มใช้เมื่อไหร่นะคะแล้วก็จะมีเงื่อนไขยังไงบ้างใครได้รับสิทธิ์จากการตรวจสอบล่าสุดค่ะนายอนุทินชาญวีรกูลนายกรัฐมนตรีย้ำว่าโครงการคนละครึ่งรัฐบาลจะเร่งดำเนินการและมอบหมายให้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังเร่งดำเนินการให้แล้วเสร็จภายใน หนึ่งถึงสอง เดือนนี้ค่ะ
โดยการปรับรูปแบบโครงการคนละครึ่งนะคะไม่ได้มีแค่คนละครึ่ง ห้าสิบต่อ ห้าสิบ เท่านั้นแต่รอบนี้ก็ยังมี หกสิบต่อ สี่สิบ ด้วยเบื้องต้นแบ่งตามกลุ่มประชาชนซึ่งประชาชนทั่วไปรัฐช่วยจ่ายร้อยละห้าสิบส่วนกลุ่มผู้อยู่ในระบบเงินได้บุคคลธรรมดารัฐช่วยจ่ายร้อยละหกสิบและอาจเพิ่มวงเงินใช้จ่ายจาก หนึ่งพัน บาทเป็น หนึ่งพันสองร้อย บาทพร้อมเพิ่มสิทธิ์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐค่ะ ทางนี้กระทรวงการคลังอยู่ระหว่างการพิจารณาเพิ่มสิทธิ์ให้กับกลุ่มผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐในลักษณะ top up เช่นหากบัตรสวัสดิการแห่งรัฐให้สิทธิ์สามร้อยบาทรัฐก็อาจจะเติมให้อีกเจ็ดร้อยบาทรวมเป็น หนึ่งพัน บาทไม่ให้น้อยกว่าประชาชนทั่วไปคาดว่าจะเริ่มใช้ได้อย่างเร็วที่สุดในช่วงกลางเดือนตุลาคมนี้นะคะไปจนถึงปลายเดือนตุลาคมซึ่งจะทำให้เศรษฐกิจหมุนได้หลายรอบและคาดการณ์ว่าหากรูปแบบเสร็จสมบูรณ์ก็จะพร้อมเปิดให้ลงทะเบียนได้ตั้งแต่วันที่หนึ่งตุลาคมนี้เป็นต้นไปเลยด้วยค่ะ
และสำหรับงบประมาณที่จะใช้ในโครงการนี้นะคะประเมินว่าอาจจะมากกว่า สองหมื่นห้าพัน ล้านบาทจำนวนผู้ใช้สิทธิ์ค่ะคาดว่าอยู่ที่ ยี่สิบ ห้าถึงยี่สิบหก ล้านคน ส่วนวงเงินที่จะได้รับสิทธิ์อาจจะลดลงนะคะเมื่อเทียบกับรัฐบาลของพลเอกประยุทธ์ เพราะว่าใช้งบปี หกแปด และปี หกเก้า มาดำเนินโครงการและไม่ได้กู้เพิ่มค่ะ ทั้งนี้โครงการคนละครึ่งถือว่าเป็นมาตรการกระตุ้นการบริโภคที่รัฐร่วมชำระค่าสินค้ากับประชาชนนะคะเพื่อเพิ่มกำลังซื้อและฟื้นฟูเศรษฐกิจฐานราก
โดยมุ่งสนับสนุนผู้ประกอบการรายย่อยและกระตุ้นการจับจ่ายในระดับชุมชนค่ะรวมถึงการส่งเสริมการใช้ระบบดิจิทัลในการชำระเงินเป็นผลดีระยะสั้นต่อการหมุนเวียนของเศรษฐกิจและรายได้ของผู้ประกอบการท้องถิ่นอีกด้วยค่ะ
ส่วนของกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยครับก็จำเป็นจะต้องเตรียมความพร้อมก่อนล่วงหน้าในการแจ้งเตือนพื้นที่ที่อาจจะได้รับผลกระทบจากฝนตกหนักที่อาจจะทำให้เกิดทั้งน้ำป่าแล้วก็น้ำไหลล้นตลิ่งตามมาได้ครับโดยเฉพาะในพื้นที่อำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายรวมไปถึงที่อำเภอหล่มเก่าจังหวัดเพชรบูรณ์ครับที่จำเป็นจะต้องเฝ้าระวังสถานการณ์ในช่วงเวลานี้ขณะเดียวกันครับถ้าไปดูสถานการณ์ล่าสุดในพื้นที่แถบลุ่มภาคกลางครับผลจากการระบายน้ำออกมาจากเขื่อนเจ้าพระยาก่อนหน้านี้ก็ส่งผลกระทบตามมาในหลายๆพื้นที่อย่างน้อยๆแปดอำเภอของจังหวัดพระนครศรีอยุธยาที่ต้องเจอกับปัญหาน้ำท่วมขังสูงครับโดยล่าสุดตอนนี้ที่อำเภอเสนาปริมาณน้ำจากแม่น้ำน้อยซึ่งรับน้ำต่อมาจากแม่น้ำเจ้าพระยามีระดับสูงขึ้นมาอีกประมาณ สองถึงห้า เซนติเมตรแล้วก็มีน้ำไหลล้นตลิ่งเข้าท่วมชุมชนในเขตเทศบาลเมืองเสนาถนนธรรมสิทธิ์เสนาตั้งแต่เชิงสะพานสี่แยกตลาดบ้านแพนไปถึงที่วัดกระโดงทองระดับน้ำสูงเฉลี่ย ยี่สิบถึงสามสิบ เซนติเมตรรถยนต์กับรถจักรยานยนต์สัญจรผ่านไปมาด้วยความยากลำบากแต่รอบนี้ไม่มีรายงานน้ำเข้าท่วมที่โรงเรียนราชบำรุงศิลป์เพราะว่าพื้นที่โรงเรียนสูงกว่าระดับถนนประมาณหนึ่งเมตร ทางเจ้าหน้าที่ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยในเขตเทศบาลเมืองเสนาต้องไปสร้างสะพานไม้แบบสำเร็จรูปเป็นระยะทางประมาณหนึ่งกิโลเมตรให้เชื่อมต่อไปยังโรงเรียนและที่วัดกระโดงทองเพื่อให้นักเรียนที่วันนี้ต้องเดินทางไปสอบปลายภาคสามารถใช้เส้นทางนี้ในการสัญจรได้ตามปกติแล้วก็เป็นการช่วยให้ชาวบ้านกับพระสงฆ์สามารถเดินทางออกมาในพื้นที่ภายนอกที่ไม่มีปัญหาน้ำท่วมได้ ส่วนที่ตำบลภูเขาทองอำเภอพระนครศรีอยุธยาบ้านเรือนที่ตั้งอยู่ริมน้ำโดยเฉพาะที่มัสยิดดารุสสุนะซึ่งอยู่นอกแนวคันกั้นน้ำด้วยก็ได้รับผลกระทบจากระดับน้ำที่สูงขึ้นต่อเนื่องกระทบกับการใช้ชีวิตและกระทบต่อการปฏิบัติศาสนกิจของคนในพื้นที่ หนึ่งในชาวบ้านที่ถูกน้ำท่วมเกือบถึงระดับเอวครับเล่าว่าต้องเดินลุยน้ำไปทำงานทุกวันและจำเป็นจะต้องเฝ้าระวังสถานการณ์เพราะว่าถ้าไปดูระดับน้ำในแม่น้ำเจ้าพระยาตอนนี้ยังมีแนวโน้มสูงขึ้นต่อเนื่อง ส่วนที่อำเภอสัพพยาจังหวัดชัยนาทครับมีรายงานบ้านเรือนประชาชนถูกน้ำท่วมทั้งหมดสามตำบลรวมแล้วกว่าสองร้อยหลังโดยเฉพาะที่ชุมชนวัดมะปรางตำบลโพนางดำออกทางเทศบาลต้องนำดินไปเสริมความสูงของคันกั้นน้ำให้สูงขึ้นอีกประมาณหนึ่งเมตรเพื่อรองรับระดับน้ำที่จะสูงขึ้นหลังจากนี้จากฝนที่ตกหนักแล้วก็เป็นการป้องกันพื้นที่โบราณสถานสำคัญอย่างวัดมะปรางและก็ชุมชนที่อยู่โดยรอบโดยคาดว่าคันดินที่เสริมขึ้นมาก็จะช่วยรองรับการระบายน้ำจากเขื่อนเจ้าพระยาที่อยู่ในอัตราได้ถึง สองพันห้าร้อย ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีได้ ในช่วงเวลาที่สถานการณ์น้ำที่เขื่อนเจ้าพระยาปรากฏว่ามีน้ำไหลเข้าเขื่อนเพิ่มขึ้นครับโดยการไปตรวจสอบที่จุดวัดน้ำ สี่สอง หน้าค่ายจิรประวัติในอำเภอเมืองนครสวรรค์วัดได้ในอัตรา สองพันสามร้อยสิบสอง ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีแต่ว่าทางเขื่อนเจ้าพระยายังคงอัตราการระบายน้ำเอาไว้ที่เท่าเดิมก็คือที่ สองพันสองร้อย ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีติดต่อกันมาเป็นวันที่ห้าแล้วเพื่อให้สอดรับกับปริมาณน้ำเหนือและเป็นการสร้างพื้นที่ว่างในลำน้ำรองรับน้ำที่จะไหลมาจากทางตอนบนของประเทศแล้วก็ฝนที่จะตกหนักเพิ่มขึ้น ส่วนสถานการณ์ในพื้นที่อำเภอกงไกรราชจังหวัดสุโขทัยครับก็มีรายงานน้ำท่วมขังหลายตำบลอย่างเช่นที่บ้านหนองโนนหมู่แปดตำบลไกลนอกอำเภอกงไกรราชซึ่งอยู่ในเขตบางระกำโมเดลระดับน้ำก็สูงขึ้นครับครอบคลุมพื้นที่กว่า หนึ่งหมื่นสองพัน ไร่ชาวบ้านประมาณ ยี่สิบ หลังคาเรือนอยู่ในสภาพติดเกาะอาศัยเรือหางยาวในการเดินทางเข้าออกหมู่บ้านแทน ชาวบ้านบางส่วนบอกว่าปีนี้พื้นที่นาข้าวถูกน้ำท่วมขังมานานเกือบสองเดือนแล้วต้องขาดทุนจากการลงทุนทำนาไปสองรอบเหลือเงินไม่มากไม่พอที่จะนำไปใช้หนี้จึงอยากจะให้รัฐบาลชุดใหม่เข้ามาช่วยเหลือในการผลักดันราคาข้าวให้ได้อยู่ที่ประมาณตันละ แปดพันห้าร้อย ถึง เก้าพัน บาทเพื่อเป็นการบรรเทาผลกระทบ ทีนี้พอพูดถึงโครงการบางระกำโมเดลที่จังหวัดพิษณุโลกครับก็มีชาวบ้านได้รับผลกระทบจากน้ำท่วมสูงไม่สามารถใช้ชีวิตอยู่ได้ตามปกติเช่นกันมีรายงานผลกระทบตามบ้านเรือนถนนพื้นที่การเกษตรที่ตำบลท่านางงามอำเภอบางระกำเพราะว่าหลายจุดเจอกับปัญหาน้ำท่วมขังมานานหนึ่งเดือนแล้วเด็กหลายคนต้องหยุดเรียนเพราะว่าการเดินทางในพื้นที่ค่อนข้างจะยากลำบาก ขณะที่ศูนย์ปฏิบัติการน้ำอัจฉริยะกรมชลประทานเปิดเผยว่าทุ่งบางระกำคอยทำหน้าที่เป็นพื้นที่แก้มลิงเพื่อหน่วงน้ำจากลุ่มน้ำยมโดยตอนนี้มีการกักเก็บน้ำไว้แล้วประมาณร้อยละเก้าสิบเก้าจากความจุ ขณะที่แม่น้ำยมในจังหวัดพิษณุโลกในจุดที่ไหลผ่านก็มีรายงานน้ำล้นตลิ่งเข้าท่วมในพื้นที่สองอำเภอทั้งที่อำเภอวังทองกับอำเภอบางระกำซึ่งถ้าไปตรวจสอบระดับน้ำในแม่น้ำยมที่ไหลผ่านตำบลบางระกำระดับน้ำถือว่าสูงกว่าระดับตลิ่งเกือบเกือบสามเมตรแล้วก็ยังมีแนวโน้มว่าน้ำจะสูงขึ้นหลังจากนี้ได้อีก ด้านกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยครับวันนี้ได้มีการส่งข้อความแจ้งเตือนผ่านระบบ Cell Broadcast แจ้งเตือนผลกระทบจากแม่น้ำสายที่จังหวัดเชียงรายใกล้ล้นตลิ่งจึงขอให้ผู้ที่อยู่ในพื้นที่ลุ่มต่ำริมน้ำทั้งที่ชุมชนสายลมจอยชุมชนเกาะทรายชุมชนไม้ลุงขนชุมชนเหมืองแดงในอำเภอแม่สายคอยเฝ้าระวังภาวะน้ำล้นตลิ่งและต้องคอยดูแลกลุ่มเปราะบางอย่างใกล้ชิดทั้งผู้สูงอายุและผู้ป่วยติดเตียง ขณะเดียวกันครับยังมีการส่งข้อความแจ้งเตือนผู้ที่อาศัยอยู่ในอีกจุดหนึ่งครับก็คือที่แม่น้ำป่าสักในอำเภอหล่มเก่าจังหวัดเพชรบูรณ์หลังจากที่มีรายงานฝนตกหนักต่อเนื่องในพื้นที่แล้วก็ทำให้ระดับน้ำในแม่น้ำป่าสักในจุดที่ไหลผ่านตำบลตาดกลอยอำเภอหล่มเก่ามีแนวโน้มสูงขึ้นต่อเนื่องใกล้ล้นตลิ่งซึ่งก็อาจจะส่งผลกระทบต่อพื้นที่ริมน้ำใกล้กับลำน้ำสาขาและพื้นที่ลุ่มต่ำได้โดยเฉพาะที่ตำบลศิลาและตำบลตาดกลอยอำเภอหล่มเก่าจึงขอให้คนที่อยู่ในพื้นที่เสี่ยงในช่วงเวลานี้ยกข้าวของขึ้นที่สูงพร้อมกับดูแลกลุ่มเปราะบางคอยติดตามข้อมูลข่าวสารจากหน่วยงานราชการอย่างใกล้ชิดต่อไปครับ
วันนี้ทางรองเลขาธิการสำนักงานทรัพยากรน้ำแห่งชาตินายไพฑูรย์เก่งการช่างเปิดเผยหลังการประชุมติดตามสถานการณ์น้ำว่าที่ประชุมได้ติดตามการเคลื่อนตัวของพายุไต้ฝุ่นรากาซานะคะที่จะเคลื่อนเข้าสู่ประเทศเวียดนามจากการประเมินของพายุลูกนี้จะไม่รุนแรงเท่ากับพายุวิภาค่ะเพราะว่าช่วงที่เกิดพายุรากาซาถือเป็นช่วงรอยต่อนะคะระหว่างฤดูฝนกับฤดูหนาวทำให้มีมวลอากาศเย็นเข้ามาเป็นตัวช่วยค่ะฝนจะตกหนักได้ในช่วงของวันที่ ยี่สิบหกถึงยี่สิบเจ็ด กันยายนนี้ปริมาณฝนที่ตกลงมาค่ะน้ำจะไหลเข้าเขื่อนสิริกิติ์และเขื่อนภูมิพลเป็นหลักนะคะซึ่งทั้งสองเขื่อนนี้ยังมีพื้นที่ว่างพอสามารถรองรับปริมาณน้ำเพิ่มได้เพราะว่าได้ระบายน้ำก่อนหน้านี้เนี่ยเตรียมความพร้อมเอาไว้ล่วงหน้าอยู่แล้วทำให้ขณะนี้ค่ะการระบายน้ำในเขื่อนสิริกิติ์ที่จากเดิมระบายอยู่ที่ ยี่สิบ ล้านลูกบาศก์เมตรต่อวันนะคะก็สามารถลดการระบายน้ำเหลือ สิบ ล้านลูกบาศก์เมตรต่อวันค่ะในขณะที่เขื่อนภูมิพลก็สามารถลดการระบายน้ำจาก สิบ ล้านลูกบาศก์เมตรต่อวันเหลือ ห้า ล้านลูกบาศก์เมตรต่อวันนะคะ สำหรับพายุไต้ฝุ่นรากาซาหลังจากที่เคลื่อนเข้าสู่เวียดนามแล้วจะทำให้มีร่องความกดอากาศพาดผ่านภาคเหนือตอนล่างค่ะช่วงนี้เนี่ยอาจจะมีฝนตกบริเวณใต้เขื่อนภูมิพลและเขื่อนสิริกิติ์อยู่บ้างนะคะแต่ว่าผลจากการลดการระบายน้ำทั้งที่เขื่อนภูมิพลและเขื่อนสิริกิติ์ทำให้ยังจะสามารถบริหารจัดการน้ำในพื้นที่ลุ่มเจ้าพระยาได้ค่ะก็ยังจะสามารถคงการระบายน้ำของเขื่อนเจ้าพระยาเอาไว้ที่ สองพันสองร้อย ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีได้นะคะขอให้ประชาชนมั่นใจได้ว่าสถานการณ์จะไม่เหมือนกับเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ค่ะเพราะว่ายืนยันได้จากภาพถ่ายดาวเทียมนะคะที่พบว่าพื้นที่ทุ่งรับน้ำที่รวมไปถึงเขื่อนภูมิพลและเขื่อนสิริกิติ์ยังมีพื้นที่ว่างเพียงพอสามารถรองรับน้ำได้เพิ่มเติมอีกค่ะ ส่วนพื้นที่ลุ่มน้ำชีมูลในจังหวัดอุบลราชธานีแนวโน้มของมวลน้ำนะคะจะไหลผ่านสูงสุดประมาณ สองพันหกร้อย ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีค่ะแต่ว่าในบริเวณพื้นที่เหล่านี้เนี่ยสามารถรองรับน้ำได้มากถึง สามพันสองร้อย ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีนะคะโดยทางจังหวัดอุบลราชธานีและกรมชลประทานได้ทำคันกั้นน้ำเพิ่มขึ้นค่ะเพื่อจะป้องกันน้ำท่วมเอาไว้แล้วนอกจากนี้ก็มีแผนเร่งระบายน้ำเพิ่มที่เขื่อนอุบลรัตน์ด้วยนะคะทำให้สถานการณ์น้ำที่ลำน้ำชีอาจจะมีน้ำท่วมขังในจุดลุ่มต่ำอยู่บ้างค่ะเพราะว่าเขื่อนอุบลรัตน์นั้นเป็นเขื่อนที่จะมีน้ำไหลเข้าตลอดเวลาอยู่แล้วนะคะซึ่งในภาพรวมค่ะถ้าหากว่าผ่านพ้นช่วงเจ็ดวันอันตรายในช่วงของรอบสัปดาห์นี้ไปได้คาดว่าวันที่สิบห้าตุลาคมนี้ค่ะสถานการณ์ทุกอย่างจะกลับเข้าสู่ภาวะปกติในทุกพื้นที่ลุ่มน้ำของภาคกลางค่ะ